สวัสดีค่ะ เมื่อเช้าแม่นาก็จะยุ่งๆนิดนึงนะคะ วันนี้แม่นามีนัดทำบัตรประชาชนใหม่
ค่ะ ค่ะ
แต่จำไม่ได้ค่ะ ดีนะคะที่แอปเขาแจ้งเตือนมาว่าวันนี้เรามีนัดไปทำบัตรประชาชน รีบเลยค่ะ รีบอาบน้ำแต่งตัวรีบไปเลยค่ะ
เฮ้
แล้วก็ตอบช้านิดนึงนะคะ สำหรับใครที่มีคำถามเข้ามาเมื่อเช้านี้แม่นาตอบช้านิดนึงนะคะ ต้องขอโทษด้วยค่ะ แล้วก็ช่วง 13.30 น.แม่นาก็มีประชุมอีกนะคะ แม่นาประชุมจนถึงบ่าย 2 โมงครึ่งนะคะ ก็อาจจะตอบช้านิดนึงนะ สำหรับใครที่มีคำถามใดๆสอบถามใดๆก็ทักแชทเอาไว้นะคะ เดี๋ยวช่วงประมาณบ่าย 2 โมงครึ่งเป็นต้นไปเดี๋ยวแม่นาจะมาไล่ตอบให้นะ ใครมีคำถามอะไรทักแม่นาได้เลยจ้า ขอบคุณนะคะที่เข้ามา แม่นาก็ ทำงานประจำเนาะ แล้วก็ทำหลายๆอย่างที่เป็นส่วนตัวนะคะ คอนเซปต์นะคะ คอนเซปต์ของ ความสุขในอนาคตนะคะ ถ้าเราอยากมีอนาคตที่สุขสบาย ณ ปัจจุบันนี้เราก็ต้องสรรหาแต่สิ่งที่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินนะคะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็ทดลองเข้าไปค่ะ ไอ้นั่นคิดว่าไอ้นั่นน่าจะดี ไอ้นี่น่าจะดี ก็ลองทำดูค่ะ ถ้ามันไม่เหมาะกับตัวเรา เราก็เลิกทำแค่นั้นเองเนาะ อย่ากลัวค่ะ อย่ากลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ เราก็ไม่ต้องกลัวความล้มเหลวหรือว่าความไม่สำเร็จนะคะ เพราะสิ่งนั้นมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เรามีความสุขได้ทั้งกายและใจนะคะ งานประจำก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งของรายได้ แต่มันก็ไม่ใช่ เขาเรียกว่าอะไร มันไม่ใช่สิ่งที่เราชอบอะเนาะ เราก็จะไม่ฝืนทำนานนะคะ เราจะทำแค่ให้เราได้รู้ว่า ระบบงานประจำเป็นอย่างไร ผู้คนเป็นยังไงนะคะ ส่วนงานที่แม่นาชอบก็คืองานออนไลน์นะคะ การค้าขายงานออนไลน์อะไรอย่างนี้นะคะ มันสะดวกสบาย เพราะว่าเวลาเราจะไปเที่ยวไหนนะคะ จะไปบ้าน จะไปกลับไปบ้านที่เพชรบูรณ์ ไปเที่ยวทะเล ไป ไหนๆแบบใกล้ๆหลายๆวัน สัก 5 6 7 วันอย่างเงี้ย เราก็ไม่ต้องรอ ไม่ต้องลางานนะคะ การลางานของงานประจำเนี่ยลาค่อนข้างยากนะคะ ยิ่งลา4วัน5วันขึ้นไปยิ่งลายากนะคะ แต่นาก็ไม่ได้หมายความว่างานประจำไม่ดี แต่มันแค่ไม่ได้เหมาะกับนามากมายสักเท่าไหร่นะคะ ทำได้ค่ะ แต่ก็ ไม่ใช่ งานที่นาจะทำไปตลอดชีวิตนะคะ งานที่นาชอบก็จะเป็นงาน ออนไลน์นี่แหละค่ะ ทำได้ทุกที่ทุกเวลาเนาะ สำหรับใครที่ชอบและอยากมีรายได้เสริมก็ทักแม่นาเข้ามาได้ค่ะ ตอนนี้แม่นารับตัวแทนจำหน่ายลอตเตอรี่ออนไลน์อีกแค่3คนนะคะ ใครที่สมัครเข้ามาตอนนี้ก็จะเป็น เริ่มจำหน่ายได้งวดหน้านะคะ งวดหน้าวันที่ 21 นะคะ แม่นายินดีสอน ยินดีบอก ยินดีแนะนำนะคะ แล้วก็ เสื้อเด็กนะคะ เสื้อกล้ามเด็ก เสื้อกล้ามเด็กของแม่นา ก็จะเป็นเสื้อกล้ามเด็กที่ผ้านิ่มนะคะ เด็กใส่แล้วไม่บาดผิวนะคะ ลูกชายแม่นาก็ใส่ทั้งสองคนนะคะ ใส่ตั้งแต่คนโตได้ขวบ กว่าๆนะคะ ตอนนี้ลูกชายคนโตแม่นาอายุ9ขวบแล้วนะคะ คนเล็กของแม่นาก็ใส่นะ เสื้อที่ใส่อยู่นี้ก็เป็นเสื้อกล้ามค่ะ เสื้อกล้ามที่แม่นาขายนะคะ มีทั้งเสื้อกล้ามแล้วก็เสื้อแขนสั้นนะคะ สามารถไปติดตามแล้วก็ดูได้ที่หน้าเพจนะคะ เป็นเพจเสื้อกล้ามชายนะคะ มีลายให้เลือกค่ะ เยอะมากนะคะ แล้วก็อาหารพื้นบ้านนะคะ ฝากแบรนด์แม่นาแซ่บนัวด้วยนะคะ เป็นแบรนด์อาหารพื้นบ้านค่ะ มีปลาส้มปลาจีน ปลาส้มปลาตะเพียนนะคะ ปลาร้าก็มีปลาร้าปลานิล ปลาร้าปลาจีน ปลาร้าท้องปลาจีนนะคะ
ไม่ ฉันเก็บค่าหัวอยู่ อยู่ที่เกาะมารีนฉันเก็บค่าหัวให้สบายใจ ใครตบกูก็
มีจ่อมปลาจ่อมกุ้งนะคะ
กูเกลียดมึงไอพี่บอก
ส่วนอาหารพื้นบ้านเนี่ยสามารถไปติดตามมาได้ที่เพจนาแซ่บนัวนะคะ
กูละเพียบอกมึงเลยฮะไปซะ
มีแหนมซี่โครงหมู
แต่แล้วที่
แหนมสันคอหมูนะคะ แหนมปลากาย แหนม
ไปไกลไปเก็บ
ซี่โครงกระดูกหมูนะคะ แล้วก็มีแหนมเนื้
อ้าวไปนั่นไปนี่แล้วมันก็จมหายไปเลยอะ
อโคขุนนะคะแหนมเนื้อโคขุน แหนมหมู หมูส้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถเข้าไปชมเข้าไปทานได้นะคะ
แก
มีเมนูเพียบให้เลือกค่ะ
เอ้ยเก็บข้าวหัวสบายดีว่ะ เอออย่างมันเลยโอ โป้งเรียบร้อยซัสซี่แตก โป้ง เพลปะปะตะปองข่าว ไม่เหลือไม่เหลือไม่เหลือ ตอรี่เบคอน แหมระเบิดระเบิดไม่ได้แดกกูหรอกตาย
งั้นแม่นามา แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าใครมีคำถามเราจะแม่นาไปไล่ตอบให้ค่ะ
มีคนเอ้ย ยังง่าไม่อยู่แล้วเรา
ขอบคุณทุกคนนะคะที่รักแม่นาตามแม่นานะคะ
แหมแหมจะตก นะค่ะนะค่ะ
ขอบคุณทุกที่สนับสนุนและก็
บอกว่าอะไรค่ะบอกอะไรค่ะ
ตามแม่นานะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ